ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผม สามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนที่ 1400 บ้านเกิดเมืองนอน ยากที่จะจากไกล ภัยพิบัติครั้งใหญ่นี้ของเผ่าอัคคีรีไปถึงพรรคมารป้าเยี่ยก่อให้เกิดความเงียบขึ้นมาทันที ทุกคนคิดว่าเผ่าอัคคีโชคร้ายมากจริงๆ แต่เดิมหากว่าพวกเขาฆ่าผู้ราชาเซนจูไปเลย จะเกิดเรื่องวุ่นวายแบบนี้ขึ้นมาได้อย่างไร ไม่มีใครสงสัยไปถึงจางลั่วเฉินเลย ทุกๆคนต่างก็คิดว่าตัวการสำคัญที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายในครั้งนี้ก็คือผู้ราชาเซนชู ในวันเดียวกันนั่นเอง สือเชียนเจียประมุขพรรคมารส่งผู้นำเซียนแห่งตระกูลมู่มุ่งหน้าไปที่อาณาเขตเพลิงเพื่อสอบถามว่างานแต่งในวันที่ 7 เดือนหน้าจะยังจัดต่อไปไหม ตกลงว่าจะจัดเรื่องความเป็นความตายก่อนหรือจัดการเรื่องงานแต่งก่อน ภาวคีตอบรับมาอย่างมั่นเหมาะว่างานแต่งจะไม่มีการเลื่อนวัน วันที่ 7 เดือนหน้าภาวคีและองค์ชายชิววี่จะต้องไปที่เขาอูติ่งเพื่อรับตัวเซียนหญิงน้อยด้วยตัวเอง หยวนฟู่ในเขตศูนย์กลางจางลั่วเฉินได้ไปพบกับบรรพบุรุษสื่อฉานและหันชิวอีกครั้งถามถึงการไปยังอาณาเขตเพลิงในครั้งนี้ของพวกเขา หลังจากฟังจบแล้ว สีหน้าของจางลั่วเฉินก็เคร่งขรึมลง กล่าวพลังของเผ่าอัคคีน่ากลัวจริงๆมีราชาเซียนปรากฏตัวมาพร้อมกันถึง5คน แม้แต่พรรคมารป้ายเย่ก็ไม่สามารถมีพลังเช่นนี้ได้ น่าเสียดายที่ตายไปแล้ว3คน เรียกได้ว่าได้รับความเสียหายครั้งใหญ่เลยทีเดียว ฮันชิวยิ้มอย่างกระหยิ่มใจ บรรพบุรุษสื่อฉานกลับนั่งนิ่งๆอยู่ข้างๆเขาหลับตาลงและไม่ได้มีรอยยิ้มเลย จางลั่วเฉินกล่าว ดูเหมือนบรรพบุรุษจะมีความกังวลในใจอะไรอยู่ล่ะ เหมือนกับว่าหัวจุนในตำนานจะมีอยู่จริงๆโยมจางสถานการณ์ในตอนนี้ไม่สนุกแล้ว บรรพบุรุษสื่อฉานกล่าว จางลั่วเฉินกล่าว หัวจุนล่ะ สีหน้าของหันชิวเปลี่ยนไปกล่าว หรือว่าบุคคลลึกลับที่เข้ามาต้านทานพลังของนักเรียนตายขั้นเทพเอาไว้ในตอนสุดท้ายก็คือเขาน่ะ บรรพบุรุษสื่อฉานพยักหน้ากล่าว น่าจะเมื่อประมาณ200 ปีก่อนในอาณาเขตเพลิงมีคลื่นพลังสายเส้นที่แข็งแกร่งมากแผ่กระจายออกมา และปกคลุมไปทั่วทั้งเขตใต้ ในตอนนั้นเซียนทั้งหลายที่อยู่ในเขตใต้ ก็รู้สึกได้ถึงคลื่นพลังสายเซียนที่ทำให้พวกเขาหวาดกลัวจนตัวสั่น จอมยุทธทั้งหลายต่างก็คาดเดาว่าภายในอาณาเขตเพลิงมีคนฝึกฝนจนถึงขั้นมหาเซียนแล้ว หลังจากนั้นที่เขตเหนือก็มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นอีกจำนวนหนึ่ง และมีร่างเงาลึกลับปรากฏขึ้นมาร่างหนึ่ง ทุกคนก็เลยเรียกร่างนั้นว่าหัวจุน จางลั่วเฉินก็เคยได้ยินตำนานเรื่องนี้มาก่อนแต่เขาก็คิดว่าโดยตลอดว่านั่นก็คือราชาเซียนคนหนึ่งเท่านั้น คิดจะฝึกฝนจนถึงขั้นมหาเซียนง่ายเหมือนปากพูดเสียที่ไหนกันล่ะ แต่เมื่อได้ยินคำบอกเล่าของบรรพบุรุษสื่อฉาน จางลั่วเฉินก็เงียบไปครู่ใหญ่หลังจากนั้นเขาก็กล่าวมาว่า แล้วหัวจุนคนนั้นฝึกฝนจนถึงขั้นมหาเซียนจริงไหม บรรพบุรุษสื่อฉานส่ายหัวกล่าว ขั้นมหาเซียนนั้นสูงเกินไป สามารถที่จะได้รับตำแหน่งเป็นจักรพรรดิได้เลย หากว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นก็จะไม่สามารถมองเห็นพวกเขาได้เลย แม้ว่าจะแข็งแกร่งมากขนาดไหน ในขั้นต่ำกว่ามหาเซียนอย่างมากก็สามารถต้านทานการโจมตีของมหาเซียนได้ไม่กี่ครั้งเท่านั้น มีเพียงเยี่ยนหลีเหลินจักรพรรดิที่10เมื่อ800ปีก่อนเท่านั้นที่สามารถสู้กับมหาเซียนได้อย่างยาวนานและไม่พ่ายแพ้เพราะร่างกายที่แข็งแกร่งของเขา แต่การที่จะเอาชนะได้ก็ไม่มีทางเป็นไปได้เลย จากที่อาตมาคาดเดาหัวจุนคนนั้นจะต้องเป็นมหาเซียนแล้วอย่างแน่นอน จางลั่วเฉินลมหายใจเข้าลึกๆและคิดว่าเผ่าวคีมีมหาเซียนอยู่คนหนึ่งด้วย ต้องรู้ว่าประเทศศูนย์กลางเซี่ยหมิงในตอนนั้นมีจักรพรรดิหมิงคนเดียวที่เป็นมหาเซียน แต่ขอเพียงเขายังเป็นผู้บัญชาการอยู่ไม่มีอำนาจใดๆกล้าเขาจะมาเป็นศัตรูกับประเทศศูนย์กลางเซี่ยหมิงได้เลย เพลิงโทสะของมหาเซียนคนหนึ่งสามารถทำลายสำนักหรือเผ่าได้เลย อย่าว่าแต่มหาเซียน แม้จะเป็นเซียนคนหนึ่งก็สามารถก่อให้เกิดพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ทำให้เกิดการบาดเจ็บและล้มตายไปได้จำนวนมากแล้ว จางลั่วเฉินถาม นักรบเดียนตายขั้นเทพสามารถสู้กับพวกจุนได้ไหม บรรพบุรุษสื่อฉานกล่าว เทพเมื่อตายไปแล้ว การที่จะใช้ร่างเทพมาทำเป็นนักรบเดนตายขั้นเทพ เพื่อจัดการเทพทั่วไปเป็นเรื่องที่ง่ายเหมือนกับฆ่าเต่าแก่ๆตัวหนึ่งให้ตาย แต่การที่จะจัดการกับมหาเซียน <laughs> เจ้าคิดว่าร่างไร้วิญญาณของเทพสามารถจัดการจักรพรรดิหมิงได้ไหมนะ จางลั่วเฉินส่ายหัวเบา แน่นอนว่าเดี๋ยวพลังของนักรบเดนตายขั้นเทพแล้วการที่จะตรึงหัวจุนเอาไว้สักหนึ่งหรือสองชั่วยามก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร บรรพบุรุษสือฉานลืมตาขึ้นแล้วกล่าวอีกว่า พวกเรามาพูดต่อหน้ากัน วันที่7เดือนหน้าอาตมาจะใช้พลังทั้งหมดเพื่อที่จะตรึงหัวจุนเอาไว้ให้ได้ถึง2ชั่วยาม แล้วหลังจากนั้นก็จะไม่มีการติดหนี้อะไรต่อเจ้าอีก ส่วนเจ้าจะจัดการกับสือเชียนเจียประมุขแห่งพรรคมารอย่างไรก็ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าเองแล้ว ได้ จางลั่วเฉินตอบตกลง คิดที่จะตรึงมหาเซียนเอาไว้ให้ได้ถึง2ชั่วยามไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย บรรพบุรุษสื่อฉานจึงกลับออกไปและใช้พลังทั้งหมดช่วยให้นักรบเรียนตายหลอมรวมผู้ราชาสัญจูให้สำเร็จโดยเร็วที่สุด กาลเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วไม่นานก็มาถึงวันที่4แล้วเหลืออีกเพียง3วันก็จะถึงวันที่7แล้ว ฝ่ายต่างๆในโลกคุนหลุนส่งตัวแทนนำบัตรเชิญมุ่งหน้าไปยังเขาอูติ่งเตรียมที่จะเป็นพยานในการเกี่ยวดองกันระหว่างสำนักโบราณอันดับหนึ่งและเผ่าโบราณอันดับหนึ่ง จอมยุทธที่มุ่งหน้าไปยังงานเลี้ยงต่างก็เป็นยอดฝีมือที่ไม่เป็นสองรองใคร พวกเขารู้ดีว่าวันที่7จะต้องไม่เงียบสงบอย่างแน่นอน เซียนทั้งหลายมารวมตัวกันที่เขาอูติ่งครึกครื้นยิ่งกว่างานเลี้ยงรัชทายาทและงานชุมนุมกระบี่เสียอีก ในขณะเดียวกัน ทุกๆคนก็รู้สึกได้ว่างานนี้มีบรรยากาศที่แปลกไป จางลั่วเฉิน ชิววี่ มู่หลิงซี หรือกระทั่งชื่อของฮวงเยียนเฉินต่างก็เป็นหัวข้อในการสนทนา ในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมานี้จางลั่วเฉินกลับมีงานยุ่งมากทุกวันเขาต้องเดินทางไปหลายที่เพื่อที่จะรับคนเข้าไปในโลกฟ้าดิน ในวันนี้ จางลั่วเฉินมาถึงเขตฉางซูแห่งจวนหลินเจียน ทั่วทั้งเขตฉางซูขุนนางเก่าแห่งเซี่ยงหมิงรวมตัวกันอยู่ที่นั่นเกือบล้านคนบางก็เป็นจอมยุทธแต่ส่วนมากก็เป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้มีวิชายุทธใดๆเร็วเข้าเดี๋ยวเร็วๆทำไมช้าๆขนาดนี้ องค์รัชทายาทมีธุระต้องไปสะสางอีกเวลาของเขามีค่ามากนะพวกเจ้าสามารถชดเชยเวลาเหล่านั้นได้เหรอ ถ้ายังไม่เดินไปอีกข้าจะลากพวกเจ้าไปเอง ชายร่างสูงใหญ่ข้ามังกรมัจฉาคนหนึ่งขี่อยู่บนหลังอมนุษย์ตัวหนึ่งเขากำลังออกคำสั่งกับเหล่าผู้ที่เดินอย่างช้าๆกลุ่มหนึ่ง คนกลุ่มนั้นจำนวนมากเป็นครอบครัวของขุนนางเก่าแห่งเซี่ยงหมิง พวกเขาเดินไปด้วยและหันหลังกลับไปมองด้วยไม่ยอมที่จะจากบ้านเกิดเมืองนอนที่ใช้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กของตัวเองไป ชายร่างสูงใหญ่ข้ามังกรมัจฉาคนนั้นกระโดดลงจากหลังอมนุษย์และผลักชายชราผมขาวคนหนึ่งพลางตะโกนเสียงดังว่า ดูอะไรในโลกฟ้าดินมีดีกว่านี้เป็นร้อยเท่า มีอะไรให้ไม่ยอมไปจากที่นี่อีก ต่อให้ดีแค่ไหนข้าก็ไม่อยากไป ให้คนแก่อย่างข้าตายอยู่ที่นี่เถอะ อย่ามาบังคับข้าเลย หากจากไปแล้วก็ไม่สามารถกลับมาที่นี่ได้อีก กระดูกของลูกชายข้าฝังอยู่ในภูเขา แล้วใครจะไปจุดธูปจุดเทียนคารวะเขากัน นี่คือภูเขาที่ข้าคุ้นเคย แม่น้ำที่ข้าคุ้นเคย แม้ว่าจะถูกราชสำนักเจอตัวและถูกพวกเขาฆ่าตายข้าก็ไม่จากที่นี่ไปหรอก การใช้ชีวิตของคนธรรมดาเหล่านั้นไม่เหมือนกับผู้ที่ฝึกฝนวิชายุทธ พวกเขาไม่ต้องไล่ตามหาพลังที่แข็งแกร่งมากขึ้นแต่ใช้ชีวิตอย่างธรรมดาทั่วไปและมีความรู้สึกพิเศษต่อบ้านเกิดและผู้คน ไม่ยอมที่จะจากไปไหน พวกเจ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักชั่วดีจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วยเหลือพวกเจ้าไว้ที่นี่และจะมีประโยชน์อะไร ชายขั้นมังกรมัจฉาคนนั้นเอามีดยาวสีชีออกมาและฆ่าพวกเขาด้วยมีดเดียว ในช่วงเวลานี้นอกจากจางลั่วเฉินจะเดินทางไปหลายที่แล้วเขาก็กำลังฝึกฝนอย่างเต็มที่กระทั่งถึงวันนี้จึงได้เห็นภาพเช่นนี้และพบว่าไม่ใช่ทุกคนที่ยินยอมจากบ้านเกิดเพื่อมุ่งหน้าไปยังโลกที่ไม่คุ้นเคย ภาพนี้ส่งผลกระทบต่อจิตใจของเขาเป็นอย่างมากเหมือนกับว่าเขาได้รับรู้ถึงอะไรบางอย่างอย่างกระทันหัน โครม เมื่อเห็นชายขั้นมังกรมัจฉาคนนั้นดึงมีดออกมาจากฝัก จางลั่วเฉินก็หายตัวและไปปรากฏตัวขึ้นที่เบื้องหน้าของกลุ่มคนกลุ่มนั้นทันที ชายขั้นมังกรมัจฉาคนนั้นเก็บมีดเข้าไปทันทีเขาตกใจจนขาอ่อนแรงคุกเข่าลงไปที่พื้นแล้วกล่าวว่า คารวะองค์ชาย คารวะองค์รัชทายาท กลุ่มคนที่อยู่ในบริเวณนั้นทั้งตกใจและเลื่อมใสพวกเขาคุกเข่าลงไปที่พื้นทันที ทุกคนไม่ต้องมากพิธีรีบยืนขึ้นเถอะ ในขณะเดียวกัน จางลั่วเฉินก็เข้าไปประคองหญิงชราผมขาวคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ที่สุดทันทีกล่าว ทำไมท่านถึงไม่ยอมเข้าไปโลกฟ้าดินเหรอ หญิงชราคนนั้นเหงื่อตกทันทีนางคุกเข่าลงไปที่พื้นอีกครั้งและกล่าวว่า องค์ชาย ขอให้ท่านปล่อยคนแก่ๆอย่างข้าเอาไว้ที่นี่เถิด ลูกชายของข้าถูกราชสำนักฆ่าตายและฝังร่างอยู่ในภูเขา หากว่าข้าจากที่นี่ไปแล้วเขาจะต้องกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนอย่างแน่นอน ข้างๆกัน หญิงชราอีกคนก็คุกเข่าลงตรงหน้าจางลั่วเฉินและกล่าวอย่างร้องขอ องค์รัชทายาท พวกข้าต่างก็รู้ว่าท่านทำเพื่อให้พวกเราได้มีชีวิตที่ดีขึ้นต้องการให้พวกข้าเข้าไปใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยและเจริญกว่านี้ แต่ที่นี่ก็คือบ้านเกิดของพวกข้า มีที่ดินและที่นาของพวกข้า มีคนที่คุ้นเคยกัน และยังมีความทรงจำในตอนเด็กๆอีกด้วย องค์ชาย ท่านให้พวกข้ารอความตายอยู่ที่นี่เถิด พวกข้าไม่อยากจากที่นี่ไป ตอนนี้จิตใจของจางลั่วเฉินเกิดความสับสนขึ้นมามากเลยทีเดียว เมื่ออยู่ต่อหน้าศัตรูที่แข็งแกร่ง จางลั่วเฉินก็สามารถออกกระบี่ไปได้โดยไร้ซึ่งความหวาดกลัว แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับ การวิงวอนของเหล่าชายชราและหญิงชราที่อ่อนแอกลุ่มหนึ่ง เขาจำเป็นต้องถามตัวเองอีกครั้งว่าตัวเองได้ทำอะไรผิดพลาดลงไปแล้วหรือเปล่า เขาคิดมาโดยตลอดว่า สิ่งที่เขาทำลงไปทั้งหมดเพราะต้องการให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ได้ถามถึงความเห็นของพวกเขาไปแล้วหรือยัง เอาความเห็นของตัวเองไปวางไว้บนตัวของพวกเขาด้วยกำลัง แตกต่างอะไรกับการกักขังการใช้แรงงาน และการทรมานพวกเขาตรงไหน ชายขั้นมังกรมัจฉาคนนั้นกล่าวอย่างหวาดกลัว องค์ชายเมื่อกี้ข้าแค่ต้องการจะขู่พวกเขาเท่านั้น ข้าไม่กล้าจะลงมือกับพวกเขาจริงๆหรอกคนอย่างพวกเขามีมากมายนักหากว่าไม่ขู่พวกเขาพวกเขาก็จะไม่ยอมไปจากที่นี่ ใจพวกเขาอยู่ที่โลกคุนหลุนและสำนักจะปล่อยพวกเขาไปเหรอ จางลั่วเฉินเหมือนกับวิญญาณหลุดลอยไปจากร่างแล้ว หลังจากนั้นครู่หนึ่ง เขาจึงกล่าวมาว่า ถามความเห็นของพวกเขาก่อน หากว่าพวกเขาไม่ยอมจากไป ก็อย่าใช้กำลังบังคับพวกเขา ข้าจะหาทางอื่นปกป้องพวกเขาเอง เมื่อดีที่จางลั่วเฉินกล่าวออกมา คนธรรมดาที่อยู่ในบริเวณนั้น ต่างก็โห่ร้องขึ้นมา ชายชราผมขาวคนนั้น คุกเข่าลงไปที่พื้น จ้องมองเบื้องหลังของจางลั่วเฉิน กล่าวว่า องค์รัชทายาทต่อจากนี้ไป ท่านจะยังกลับมาที่โลกคุนหลุนอีกไหม แม้แต่คนโง่ยังดูออกเลยว่า รัชทายาทแห่งเซี่ยงหมิงจะต้องจากโลกคุนหลุนไปในอีกไม่นานอย่างแน่นอน ไม่มีความเป็นไปได้ว่าจะไม่กลับมาที่นี่อีก จักรพรรดิหญิงเป็นเทพไปแล้ว ใครจะกล้าเข้าไปปะทะกับเทพได้ล่ะ จางลั่วเฉินร่างกายสั่นเล็กน้อย เขาหยุดเดิน เผยรอยยิ้มออกมาแล้วกล่าวว่า กลับสิ ข้าต้องกลับมา ขอเพียงพวกท่านยังมีชีวิตอยู่รอข้าอยู่ที่นี่ ข้าต้องกลับมาหาพวกเจ้าอย่างแน่นอน โลกคุนหลุนไม่ใช่โลกคุนหลุนของจักรพรรดิหญิงคนนั้น แต่เป็นโลกคุนหลุนของพวกเราทุกๆคน แต่การจากไปเป็นสิ่งที่เลือกไม่ได้เท่านั้นเอง หากว่าเลือกได้ใครจะยอมไปจากบ้านเกิดของตัวเอง ใครจะยอมจากไปจากสถานที่ที่เกิดขึ้นและเติบโตของตัวเอง เพื่อที่จะไปยังโลกอีกใบที่ไม่คุ้นเคย บ้านเกิดเมืองนอนยากที่จะจากไกล คำนี้ไม่หลอกลวง มนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเลือดเย็น ไม่ใช่ก้อนหิน ไม่ใช่ต้นไม้ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึก มีความคิด และมีความทรงจำ จางลั่วเฉินคิดถึงท่านแม่ของเขา หลินเฟย เขาให้นางมาอยู่ข้างกายตลอดเวลา และกลับไปอยู่ข้างเคียงนางน้อยมาก ให้นางเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่นางไม่คุ้นเคยครั้งแล้วครั้งเล่า ในใจของนางมีความสุขจริงๆหรือเปล่า และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน